แต่ตอนนี้เรามาดูคำทำนายวันนี้เริ่มครับ โอเค ภายในแปดวันนี้จะมีการยิงรถถัง มียิงการยิงศูนย์บัญชาการ จะมีการเสียชีวิตทหารเนี่ยขั้นต่ำสามสิบ สามสิบห้าคน สามสิบหกคน ขั้นต่ำเนาะ คำว่าขั้นต่ำเนาะ จะมีการยิงรถถัง ปะทะ การยิงรถถัง รถถังพังนะ จะมีการ มีทหารผู้สูญเสียขั้นต่ำ สามสิบห้าคนละกัน แต่ภายในแปดวันนี้ จากวันนี้เป็นต้นไป เลขแปดมันมาแรงมาก เช่นวันที่แปด สิบแปด ยี่สิบแปด หรือภายในแปดวัน แล้วนี่วันที่ยี่สิบสี่ก็อีกสี่วัน ก็คือวันที่ยี่สิบแปดเนาะ แต่ภายในแปดวันเนี่ยรุนแรง นะครับ ทหารไทยครับ มีคนบอกทหารไทยเขมรใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ทหารไทยจะเสียชีวิตขั้นต่ำสามสิบห้าคน รวมทั้งหมดเลยเนาะ ขั้นต่ำเนาะ แต่จะมีการยิงปะทะกันระหว่างรถถัง จะมีการสูญเสียเรื่องรถถังเกิดขึ้น นะครับ สักครู่นะครับ ที่ผมกำลังพูดถึงฝ่ายไทยก่อนเนาะ เหมือนที่คนถามผมในวันที่ผมทำนายดวงว่า จะเกิดสงครามความขัดแย้งไทยเขมร ฝั่งไหนที่ลูกระเบิดไปลง จำคำนี้ได้ไหม ผมบอกว่าจะเกิดลูกระเบิดลูกใหญ่ลูกแรกลงมา ก็คือ ฝ่ายเราประเทศไทย ไม่ใช่เพราะว่าเราพูดไปตาม ที่เห็น วันนั้นผมก็พูด แค่ว่าฝั่งเราแล้วกันถ้าต้องระวังโดยเฉพาะฝั่งไทย แต่จริงๆผมมีอะไรพูดเยอะกว่านี้ในวันนั้นกับภรรยาผม แต่ไม่ได้ออกอากาศเนาะแต่ก็ได้พูดไปละ อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อนะภายในแปดวันนี้นะ จะมีอยู่สองแบบเนาะหนึ่งจะมีการปะทะกันระหว่างรถถังจะ หรือรถประจำการเนี่ยสูญเสียรุนแรงเลยนะ แล้วก็ยิงฐานที่มั่นแบบรุนแรงเนาะ แล้วมีทหารไทยจะตายสามสิบห้าคน แล้วก็ที่สำคัญที่ผมเห็นจะมีการ จับตัวประกัน ต้องมีมีเรื่องของ คนทั่วไปก็คือ civilians ก็คือคนทั่วไปเนาะ จะมีการถูกจับถูกกักขังถูกนวลเหนียว เขาเรียกว่าไม่ให้มีอิสรภาพ อีกในหนึ่งก็คล้ายๆกับสมัยก่อนที่มีการบุกเข้าไปในสถานทูตแล้วก็มีการจับตัวประกันกัน หรือว่า แม้กระทั่งที่เคยเกิดขึ้นที่แถวราชบุรีถ้าใครเกิดทันเนาะแต่ส่วนใหญ่หลายคนก็เกิดไม่ทันนะผมอายุห้าสิบห้าปี ผมเกิดทันทุกเรื่อง <laughs> อ่ะสรุปก็คือ หลังจากภายในแปดวันก็จะมีเรื่องของการจับตัวประกันหรือการบุกเข้าไปในสถาน ข้าราชการสถานที่ข้าราชการ เร็วที่สุดแปดวันนี้ แต่เลขแรงที่สุดคือแปดสิบแปด ยี่สิบแปด ฉะนั้นแปดวันนี้เกิดเรื่องแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีคนบอกรู้ล่วงหน้าอย่างนี้บุกถล่มก่อนดีไหม อันนี้เราเป็นคนธรรมดาผมแค่เป็นหมอดูนะที่สำคัญที่สุดผมเป็นหมอดูพลังจิตโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง แล้วก็ไม่ได้พูดให้เกลียด แค้นหรือว่า ไม่ชอบหรือว่ารู้สึกแย่รู้สึกดาวรู้สึก หดหู่อะไรไม่ใช่นะครับ มีลูกหลานก็ให้ออกมานะครับ จากจุดตรงนั้นเหมือนที่ผมบอกนะฉะนั้นเรารู้แล้วภายในแปดวันนี้จะมีการถล่มฐานแล้วก็มีการยิง เขาเรียกว่ารถถังพังเลยเราจะเห็นเป็นเหมือนข่าวในทั่วโลกแล้วกัน เกิดขึ้น แล้วก็จะมีผู้สูญเสียขั้นต่ำสามสิบห้าคนโดยเฉพาะทหารไทย แล้วก็จะมีหลังจากแปดวันหรือภายในช่วงแปดสิบแปด ยี่สิบแปดเนี่ย ก็จะมีเรื่องของการบุกเข้าสถานที่ราชการหรือจับตัวประกันหรือหน่วงเหนี่ยว ไม่อยากให้เกิดนะแต่ก็ต้องระมัดระวังความขัดแย้งมันเกิดขึ้นเพราะว่า ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ที่สำคัญ ความที่อยากจะเอา เอาผลประโยชน์จากคนที่ ได้รับผลประโยชน์แต่ประชาชนลำบาก อันนี้มีเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นอยู่แล้วแม้กระทั่งเรื่องของวัคซีนเรื่องของอะไรทุกอย่างเนาะ คำทำนายเกาะกูดบอกไปหมดแล้วนะครับว่าเราจะเสียเกาะกูดเรื่องของ แหล่งพลังงานนะครับ อ่ะผมก็ไม่อยากให้เกิดเนาะนี่เป็นคำทำนาย เรารู้สองระยะไปแล้วเนาะแต่อย่าลืมว่าสองพันยี่สิบห้าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเราจะเกิดสงคราม กับไทยเขมรแล้วก็ ไทยกับพม่าเต็มรูปแบบ เดี๋ยวหลับตาดูอีกดีช่วงแรกก็คือรถถังพัง ทหารบาดเจ็บสาหัสรุนแรงตายสามสิบห้าคนแล้วก็ฐานที่มั่นมีการถล่มกันอย่างรุนแรงยังไม่จบหรอกครับแปดวันนี้ แปดสิบแปด ยี่สิบแปดคือเลขที่จะนำไปสู่เรื่องของการบุกสถานที่ราชการหรือ ไปบุกกับ การจับตัวประกันหรือการหน่วงเหนี่ยว การเรียกร้องสิทธิ์อะไรเงี้ยจะเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูระดับที่สามเนาะ โอเค อ่าสองสองเรื่องสุดท้ายอ่ามันมีสามสองสองขั้นตอนเนาะเขาเรียกว่า stage ที่หนึ่ง stage ที่สองตอนนี้ stage ที่สามที่จะเกิดขึ้นเนาะภายในสามสิบเอ็ดวันภายในสามสิบเอ็ดวันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับกรกฎาคมที่ผมจะพูดก็คือเมื่อกี้เรารู้แล้วเนาะการบุกการอะไรก็แล้วแต่พูดปักไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพูดหาว่าพูดซ้ำเนาะ อย่างสุดท้ายเนี่ยที่จะบอก ก็ไม่อยากให้เกิดนะ แต่ เตือนไว้ละกันอย่าไปแถบชุมชน ห้างสรรพสินค้า เทศกาล อย่าไปแหล่งชุมชนก็เช่นที่ไหว้พระ ห้างสรรพสินค้าหรือเทศกาลหรือ พื้นที่ที่มีคนเยอะๆระวังแล้วกัน ไม่อยากให้สูญเสียรู้ใช่ไหมครับถ้าเป็นผมยกตัวอย่างจะได้ไม่ต้องมาพูดตรงนี้แล้วเดี๋ยวว่าคือผมเป็นหมอดูพลังจิตหมอดูตาทิพย์ ผมพูดตามที่ผมเห็นแต่ ไม่ต้องเชื่อก็ได้ แล้วก็ ไม่ต้องกังวล ถ้าไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยใช้ชีวิตปกติแต่ถ้ารู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นอย่างนี้ป้องกัน เพื่อความปลอดภัยของเราเอง นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เราต้องเตือนเราก่อนเราไปเตือนเขาไม่ได้เพราะอยู่คนละประเทศ <laughs> บางคนบอกแล้วเขมรล่ะไฟเขมรคือเราเตือนของเราเราอยู่ในประเทศของเราเราเตือนประเทศเราได้ว่าจะต้องไง stage ที่สามสุดท้ายก็คือระมัดระวัง อย่าไปอยู่ห้าง แหล่งไหว้พระ แหล่งชุมชนหรือเทศกาล ภายในสามสิบเอ็ดวันนี้จะมีคนสูญเสียครั้งใหญ่ถ้าเบา เขาเรียกว่า bomb scare ไปแปลกันเองเนาะ ถ้าแรง ก็เหมือนภาคใต้ เหมือนกับที่ สี่แยก สี่แยก ราชประสงค์ ที่เคยเกิดเรื่องต้องระวัง ผมพูดมากกว่านี้ไม่ได้ แค่ระมัดระวังสามสิบเอ็ดวันนี้ ที่สำคัญที่สุดจะเป็นช่วงเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า ตีสามถึงแปดโมง แปดโมงเช้าเนาะ บ่ายสามถึงแปดโมงอะไรประมาณนี้ช่วงนี้ต้องระวังเนาะเตือนไว้ก่อนแล้ว ก็ เพื่อเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับทำการทำนายดวงของผมผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาที่เป็นการพยากรณ์ ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดก็ได้แค่ฟัง แล้วถ้าเราอยู่แถวนั้นเราก็เลี่ยงออกมาเพราะว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นภายในแปดวัน แล้วก็มันจะ กินพื้นที่เวลาไปสามสิบเอ็ดวันแต่บอกแล้วว่าสงครามไม่จบนะครับสองปีนี้ สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบเจ็ดตั้งแต่กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป